Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm
สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับสู่ช่อง BankSpecter กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่ผมรีวิว ไม่ใช่รีวิว เป็นการติดตั้งเจ้าปั๊ม Tech 2นะครับ คลิปนี้นะครับตามที่สัญญาไว้ ผมจะมา test เจ้า CBR ปี 92 นะครับ CBR 400 รหัส NC29 ปี 90 92 นะครับ อันนี้จะเอามา test test เหมือนคันนี้แหละเหมือนคันเขียวเนี่ยครับคันเขียวผมทำเสร็จผมก็ test นะ แต่ว่าคันนี้อาจจะไม่รีวิวอะไรเยอะนะครับ เพราะทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมตอนอยู่เจ้าต้นไม้ บอกก่อนว่าสิ่งที่ทำเพิ่มไปนะครับ จริงๆจะบอกว่าเพิ่มก็ไม่ได้ มันคือการแก้ไขเพื่อให้รถขี่ได้นะ เพราะว่ารถน้องเนี่ยจอดมา 3 ปีอ่ะ3 ปีแล้วแหละ ก็พอผมนะ จอดพอผมแต่ผมมาทำก่อนน้องทำอีกครึ่งปีหลังนะครับ สิ่งที่ทำไปก็คือเปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่ครับ โซ่สเตอร์ใหม่ แล้วก็มีเซ็ตคาบูจากไว้คาบใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ทำเบาะนี่เบาะเพิ่งเอาไปหุ้มมาสีน่าเกือบสีเดิมนะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันน่าเกือบสีเดิมนะครับ นอกนั้นยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quickshift ยังอยู่ แต่บอกก่อนว่าตอนนี้ quickshift ตัวเซ็นเซอร์ล่างนะครับ เหมือนมัน ตัวสลักไอตัวดันเซ็นเซอร์มันเสียนะ มันแข็งมันผมดึงไม่ออกอะเดี๋ยวว่าจะ ลองแก้ไขให้ใหม่ แต่กล่อง quickshift เนี่ยไม่เสียยังใช้ได้เหมือนเดิม แต่แค่ไอตัวเซ็นเซอร์มันใช้ไม่ได้ มันก็เลยแตะเกียร์แตะ quickshift ไม่ได้นะครับ ก็ต้องขี่แบบเข้าเกียร์ปกติไปก่อน แต่นอกนั้นยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ ท่อก็คือท่อเดิมนะ แล้วก็ใส่ปลายซิ่งนะครับ แต่มีการต่อนี้ให้ยกสูงขึ้น จะสังเกตจากคันนี้เห็นไหม คันนี้จะเป็นท่อเดิม องศามันจะต่ำนะครับ ส่วนคันนี้องศามันจะสูงเห็นไหมแต่บอกก่อนว่าผมจูนคันนี้นะ แต่ตอนจูนเนี่ยผมเอาไม่ใช่ท่อแบบนี้ ผมเอาท่อโยชิที่ใส่กับคันนี้นะครับ เอามาใส่คันนี้ บอกเลยว่าสองคันนี้ เสียงแม่งไม่เหมือนกันเว้ย ผมใส่คันนี้เสียงดังกว่าท่อเดิมนิดเดียว อันนี้ใส่ท่อเดิมอยู่นะ เสียงดังกว่านิดเดียว แต่พอผมเอาท่อโยชินู่นเนี่ยอยู่นู่นครับ เอาท่อโยชิมาใส่คันนี้โดยต้นไม้เนี่ยเสียงท่อดังกว่าแน่นกว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่คอมันก็เป็นคอเดิมนะ เนี่ย อันนี้ก็คอเดิม แต่นี่ก็ตามที่บอกไว้ยกองศาสูงขึ้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไป test กันเพราะผมไม่ได้ขี่รถน้องมานานแล้วจริงๆทำเสร็จเนี่ยผมมาไปขี่อยู่แป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้ test อะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ใส่ fairing หน้า อ๋อพูดถึง fairing หน้า นี่เมื่อเห็นไหมอย่างช่วงตรงถัง fairing ท้าย <laughs> fairing ท้ายตัวนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่นะ ไม่ได้ตรงกับชุดมันนะครับ ชุดมันจะเป็นอย่างนี้ข้างนี้เห็นไหม อันนี้คือของเก่าน้อง แต่ข้างเนี้ย มันไปซื้อใหม่ เพราะว่ามันขี่ไงท่าไหนไม่รู้ fairing ปลิวหลุดหายไปเลยนะครับ แต่เนี้ยไม่ค่อยมีปัญหา ที่จะบอกว่านี่มีปัญหา fairing หน้า ดูสภาพ fairing หน้าครับ สีแตกนี่ดู เนี่ย อันนี้ถ้าผมงัดเนี่ย หักเลยนะ เนี่ย อันนี้คือถึงไฟเบอร์ชั้นในแล้วอะคือสีโป๊มาค่อนข้างหนาครับแล้วเวลามันเสื่อมสภาพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยถ้าโป๊หนาเกินมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือสีบวมแตกนะครับ เสียดายรถเนาะแล้วอกล่างก็ไม่รู้ไปไหนแล้วเหมือนกัน <laughs> อกล่างไปไหนไม่รู้ผมก็ต้องทำการแปลงตัวนี้นะครับปกติเนี่ย CBR เนี่ย มันจะเอาอกล่างยึดก่อนแล้วเอา fairing หน้าค่อยเข้าไปทับกันอีกทีนะครับแต่ว่าเนี้ย ผมต้องทำขายึดมาเห็นไหมเนี่ยขายึดตัวเนี้ยเพื่อมายึดกับ fairing ทำเหมือน VFR เลยเหมือนผมแปลง fairing แต่งเลยอะผมก็ต้องมาทำขาเงี้ย ก็เพื่อให้น้องมาใช้ไปก่อนเพราะไม่มีอกล่างนะแต่ค่อยหาอกล่างให้ และจริงๆเนี่ยเบาะท้ายก็ยุ่ยหมดแล้วนี่เอาไปหุ้มใหม่มานะครับ อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมค่อย ไปคุยกันอีกทีตอนผมขี่รถแล้วกันนะแต่มันอาจจะ มืดแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวที่มันไม่หนาวแต่มืดเร็วมากนะครับไปเราไปกัน เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ก็ค่อนข้างมืดแล้วนะจริงๆมันครึมๆเอ้ยไม่ใช่ครึมมันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า เนี่ยมันยังไม่6 โมงเลยมันมืดแล้วอะ เดี๋ยวผมดูก่อนสตาร์ทติดหรือเปล่า แบตใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้เลยนะอันนี้คือ วัดดวงล้วนๆนะครับ ดีนะเครื่องมือออกไปได้นะครับใส่ใต้เบาะ เฮ้ยติดเว้ย ผมว่าเดี๋ยวผมต้องใส่คอคาบูใหม่แน่เลยมันดังฟิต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 นะเหมือนมันใส่ไม่สุดนะครับไม่เป็นไรแต่เราไปกัน <laughs> เนี่ยมันดังฟิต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 อยู่นะครับ ไปกัน เสียดายคลิปมันใช้ไม่ได้นะเสียดายมาก คือผมพยายามจะถอดแล้วแหละมันถอดไม่ไปเอ้ยมันถอดไม่ออกนะครับ แล้วเดินเบาโคตรเท่กันเนี่ย เดินโรตารี่เดิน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  แล้วผมจะไปลองขี่เส้นเดิมนะครับลืมเปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวจะไปลองขี่เส้นเดิมนะครับ ก็มีอยู่เส้นเดียวแหละเนาะแถวนี้ที่มันขี่ได้นะครับเส้นราชพฤกษ์รถเยอะมากตอนนี้ โคตรแรงอ่ะคันนี้ ผมรู้สึกเหมือนอะไรป่ะเหมือนแรกเป็น CBR 400 ติดบั๊กอ่ะ <laughs> โคตรแรงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปเส้นเลยฝึกกันนานแต่ผมจะ กดให้ดู คือมันแรงคนละเรื่องกับ CBR สีดำที่ผมทำไปนะคือคันนั้นอ่ะมันเป็นเดิมไง แต่ว่าไอ้เจ้ารถต้นไม้เนี่ยผมแอบทำให้มันแรงหน่อยนึงแต่ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ไง แบบมันกลายเป็น CBR ติดบั๊กเลยทั้งที่เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วที่ผมขี่กับมันบ่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนรถติดบั๊กนะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมบอกเลยมันแรงกว่าเดิมอีก นี่ผมอยู่เกียร์1เลยแล้วกัน เกียร์2โหรถเยอะ ดูดิ แม่งเหมือน CBR ติดบั๊กเลยอะ โคตรแรงเลย แล้วคันนี้ยางสลิกไงหนึบหนึบ ถ้าเป็นรถผมนะผมช้าแล้วตรงเนี้ย นะไปกัน ดูดิ แม่งรถติดบั๊กชัดๆ โอ้โหกางเกงขาสั้นด้วยวันนี้ คือบอกก่อนว่าไอ้เจ้ารถต้นไม้เนี่ย มันก็ดึงแบบนี้นะ แต่ผมแอบทำให้มันซิ่งไง มันก็เลยแบบโอ้โหแม่งดึงกว่าเดิมอีกทีเนี้ยอย่างที่บอกครับมันกลายเป็น CBR ติดบั๊กไปแล้ว แรงมากครับเมื่อกี้กดมาผมกดเกียร์5นะ เกียร์6ยังไม่ได้เข้าเลยเพราะรอบมันยาวครับเพราะว่าสเตอร์มันเล็กคันนี้ ดูดิ โคตรแรงเลย เสียดายไม่มี quickshift quickshift ไม่ใช้ไม่ได้นะถ้า quickshift ใช้ได้เตะมาแต่ลืมไปรถต้นไม้ quickshift เตะแล้วมันเหิน มันจะเตะแบบมันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้ ประมาณนี้อะไรไม่รู้เนี่ยประมาณเนี้ย โหแต่แรงจริงแรงจริง แล้วก็มาอยู่ที่จุดเดิมนะแล้วรถต้นไม้มันขี่สนุกเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็น CBR แล้วมันมีเกียร์โยงไง อย่างคันดำที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะเขาเป็นเกียร์เดิมไงเดี๋ยวก่อนปิดก่อนลืมเดี๋ยวลมเข้า มันทำให้ท่าขี่มันเท่แล้วมันขี่สบายมันหนุกมากมันเหมือนขี่เมื่อยนะรถนั่นน่ะแต่จริงๆขี่โคตรสบายเลย รถผมเนี่ยเมื่อยของจริง โอ้โหเสียงเบรกยืดยืดเบรกคือรถไม่ได้ใช้นานครับสนิมมันจะกินเบรก กางเกงนี่ปิวกระจุยกระจายเลยใส่กางเกงขาสั้นมา ขี่ดีมากครับ แต่เสียดายนะมันต้องปรับปรุงแบบไม่ได้ปรับปรุงไปแก้ไขเรื่อง fairing นะครับทำ fairing ให้กลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยรถมันจะสวยมากนะครับ ผม test แล้วเครื่องก็ไม่เยิ้ม โอเคไม่มีอะไรเยิ้มครับ นี่ดูเสียงท่อ เดินพร้อมมากแล้วเดินดุมากนะ เนี่ยผมเบิ้ลก่อน ขี่โคตรมันนะผมบอกก่อนไอ้รถเจ้าต้นไม้เนี่ย คือมันเป็น CBR 400 เหมือนกันผมดับเครื่องก่อนลืม คือมันเป็น CBR 400 NC29 เหมือนกับคันดำที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นเหมือนมันเป็นรุ่นเดียวกันแต่แค่ อารมณ์การขี่เนี่ยอารมณ์เจ้าต้นไม้เนี่ยมันกระชากมันแบบมัน aggressive กว่าเยอะเลยครับ มันเป็นเพราะว่าผมโมคาบูให้มันเพิ่มนั่นแหละก็เลยขี่แบบสนุกเลยทีเนี้ย ไอ้เจ้าต้นไม้น่าจะ พอใจเพราะว่าป่านนี้น่านอนร้องไห้แล้วรถทำนานนะ <laughs> จริงๆไม่ได้ทำนานหรอกจริงๆงานผมเยอะนะครับก็มีเวลาว่างก็ทำตอนนี้คา CBR คันนึงอยู่คันนั้นทำมานานแล้วแต่ผมจะรีบทำให้นะครับไม่น่ามีนะคลิปนี้ผมก็เอารีวิวแค่นั้นแหละ ลองขี่เหมือนทำคลิปส่งงานให้เจ้าต้นไม้ด้วยแหละ แต่ว่าคลิปใช้ไม่ได้เสียดายมากก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะเพราะว่า ไอ้รถเจ้าต้นไม้เนี่ยผมทำไปประมาณ 2-3 คลิปแล้ว ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มอันนี้เหมือนทำคลิปส่งงานให้น้องนะครับ ก็ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรไปรีวิวเลยครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เหนื่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a PI, kind of time we on. Don't roll like the kind that take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit.